แฟนคลับ FC น้ำครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสุดยอดมากเลยครับ
จันนายซา
สุดยอดมากเช่นกันครับ
ครับผม
เพลงใหม่ฟังกันทั้งบ้านแล้วนะครับ
โอ้
うん、聞いてた。
คนมีกระแสเนาะ โอ้ขอบคุณมากๆ
うん。
สุดยอด
เลยครับ
ねえ、เสียงเพราะค่ะ
ใช่ไหมเสียงดีมากเลย
ครับขอบคุณ
ค่ะ
น่าจะ
มากๆเลยครับ
อีกหน่อยน่าจะไปเกาหลีได้นะ
<laughs>
น้องหวิงอยู่
ใช่よ。
ใช่สิ
うんちゃんいる。どこに？あ、本当だ。うんちゃんだ。
อ๋อน้องหวิง โอ้สุดยอด
<laughs>
สุดยอดครับ
何さっき呼ばれた。
เอว26ค่ะ อันนาภาน้อง
<laughs>
ชอบไหมครับไหมครับ
ขอบคุณมากมายครับถึงเวลาแล้วพี่น้องพร้อมยังครับ พบกับศิลปินรับเชิญในค่ำคืนนี้ครับไม่ได้มาผู้เดียวนะครับโตเกียวมิวสิกมาเต็มวงเลยครับ นำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสียงได้รับผมต้อนรับโตเกียวมิวสิก
ศรีสะเกษขอเสียงหน่อยเลย โตเกียวมิวสิก
เดี๋ยว
ให้อยู่แดงนี่จึงคือผลเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณมากครับ ฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกอีกครั้งครับ
แล้วเจอกันในห้างครับ
ศิลปินเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
คนนี้ เหลือคน ที่ทางดารุ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แดง1 ล้านวิวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
การเพชร ที่น้ำคอยคายจำได้ เสมอการแพ้ความทนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังคอย โอ้ ละโอ้ ละโอ้ สวัสดีค่ะ
สวดครับพี่น้องครับ
มาจากว่าเปิดตัวลูกสาวพอดี
เวลา
และเราจะเริ่มหยุดเวลา
แม่ครับ
หน่อยเอ้า เพื่อว่าเป็นการเสียเวลา
แม่ครับ
ปิดไฟแล้วกันเข้าประเทศนี้มา
8 7 6 5 4 3 2 1โชคดีปีใหม่ครับไทย เข้าสู่ ปีพุทธ 2568ครับ
ปีใหม่แล้ว
ส่งให้บนเวทีกับการแสดงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีสุขหลายนะครับจุดีมีแห้งโชคดีปีใหม่นับกันครับ2568เฮ้ย
โอ้ยเศร้าเนี่ย อีหลาก็ขอขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเด้อ ถนนเส้นทางนี้ถ้าบ่มีพ่อแม่ FC คอยปูทางให้หนูและก็ครอบครัวหนูคือสิบ่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อโจและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนที่สนับสนุนอีหลาทุกด้านเนาะค่ะเนาะ จน ทุกมื้อนี้หลามีบ้านเป็นของเจ้าของมีรถเป็นของเจ้าของและก็ สิ่งที่เราจะบอกกับพ่อแม่ FC ทุก ก็คือว่า พ่อแม่ FC มีพระคุณต่อครอบครัวหลาทุกคนค่ะ พระคุณนี่หลากับครอบครัวหลาสิบ่มีวันลืมพระคุณเลยค่ะ ขอบคุณพ่อโจและก็แม่นุชด้วยค่ะเด้อขอบคุณบอส ขออนุญาตเอิ้นพ่อโจว่าบอสด้วยค่ะ
โอ้ยบ่ต้องเอิ้นบอสบ่ต้องเอิ้นบอส
พ่อก็ได้
พ่อนี่ล่ะคือทุกเทียเนี่ยนี่แหละ
ขอบคุณพ่อโจด้วยค่ะเด้อ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ใหญ่ขึ้นมา อันนี้ สูง และผู้ที่สูง บ่มี ถอย ขอบคุณหลายๆนะคะ ส่งของโชว์ต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวพอกับหลานในช่วงล่ำเหล่าต่อก่อนนะคะอีหลาอยู่นั่งกันสอดแจ้งเลยจ้ะขอบคุณค่ะอยู่น้ำกันสักวันเด้อแม่เด้อ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
<laughs> เหนื่อยไหมคะ <laughs> เหนื่อย
ก็เหนื่อยครับเพราะว่าแบบยืนตลอดประมาณ1 ชั่วโมง
เออที่สนุกนะคะ
แล้วก็ตอนที่เขาเปิด ได้อันนี้ด้วย
โอ้ โอ้なんだこれは
ลงมาตรงมือพอดี
うんいちゃんの時だ。
そうそう
<laughs> 今年もいい年でありますように、
อืม
皆さんもいい年でありますように。
ใช่
またよろしくお願いします。
2025
25
では今日はここまでにしたいと思います。いいねしてね。チャンネル登録してね。じゃあね、バイバイ。อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ
お願いします。
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
นะคะ